สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น หลังการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมของเฟด บ่งชี้ว่ากรรมการเฟดทุกคนเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่ง ซึ่งจะทำให้เฟดสามารถใช้นโยบายคุมเข้มทางการเงินเพื่อคุมเงินเฟ้อได้โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจถดถอย โดยกรรมการเฟดส่วนใหญ่มีความเห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อนั้นเป็นเรื่องที่เหมาะสม นอกจากนี้สำหรับแผนการทยอยปรับลดขนาดงบดุล เฟดเปิดเผยว่าจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน ซึ่งงบดุลดังกล่าวประกอบด้วยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันการจำนอง ซึ่งขณะนี้มีมูลค่ารวม 8.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฟดจะทำการลดขนาดงบดุลในวงเงิน 47,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน และเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป 0.6% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.95% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 1.51% ด้านตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา ดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.63% โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการรายงานดัชนีคาดการณ์ความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเยอรมนีสำหรับเดือนมิถุนายน ออกมาปรับตัวขึ้นสู่ระดับติดลบ 26 จุด สอดคล้องกับที่ตลาดคาดการณ์ หลังดัชนีปรับตัวลงแต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ติดลบ 26.6 จุดในเดือนพฤษภาคมค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวก โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี CSI 300 ปิดบวกไป 0.61% เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากทางการจีน โดยหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินของจีนและธนาคารกลางจีนระบุว่า พร้อมที่จะรักษาเสถียรภาพด้านการเติบโตของสินเชื่อให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ และจะใช้เครื่องมือเพื่อสนับสนุนให้มีการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น และหนุนการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปิดบวกไป 0.29% ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปิดบวกไป 0.28% โดยหุ้นเทนเซ็นปรับตัวลง 0.65% หุ้นอาลีบาบาปรับตัวลง 0.84% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิเกอิปรับตัวลง 0.26% โดยหุ้น SoftBank ปรับตัวลง 1.71% ขณะที่หุ้น Nintendo ปรับตัวลงถึง 4.25% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราปรับตัวลง 0.06% เนื่องจากนักลงทุนลดความเสี่ยงก่อนการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟด มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง 1.02% เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้นักลงทุนยังระมัดระวังการซื้อขาย ก่อนที่เฟดจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนพฤษภาคม โดยตลาดทองคำปิดทำการซื้อขายก่อนที่กรรมการเฟดจะเปิดเผยรายงานดังกล่าวค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวขึ้น 0.5% หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบปรับตัวลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว นอกจากนี้ตลาดยังได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าความต้องการใช้น้ำมันในสหรัฐจะเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว 3-5% ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด TMB GQG 3. กองทุนเปิด UOB SJSM และ 4. กองทุนเปิด Principal D+ กองทุน Money Market สำหรับการพักเงินเพื่อหาจังหวะเข้าลงทุนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ